ดินแดนไทยอยู่ในวิกฤต ประชาชนต้องการคำตอบที่เด็ดขาดจากรัฐบาล คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยจับมือกับประชาชนที่กังวลอย่างลึกซึ้งเดินหน้าออกมุ่งสู่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนายอนุทิน ชาญวีรกูลยุติการเจรจาทุกรูปแบบกับรัฐบาลกัมพูชาจนกว่าจะได้รับการปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ไทยได้ยื่นไว้อย่างเคร่งครัดซึ่งประกอบด้วยสี่ข้อสำคัญ ดังนี้ การจัดการปัญหาทุ่นระเบิดที่ก่อให้เกิดความเสียหายและอันตรายต่อประชาชน การเคลื่อนย้ายกำลังทหารและอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนเพื่อลดความตึงเครียด การเคลื่อนย้ายประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนออกไปเพื่อความปลอดภัย การปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์ที่ก่อการร้ายและสร้างความไม่สงบในพื้นที่ แต่ที่น่ากังวลคือการเจรจา เจ บี ซี เจ บี ซี และการประชุมในเวทีอาเซียนที่มีการมีส่วนร่วมของสหรัฐอเมริกาและมาเลเซียซึ่งอาจนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ยืดเยื้อและไม่เป็นอย่างถาวรประชาชนต้องการความเด็ดขาดจากรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชาซึ่งรัฐบาลต้องแสดงความมุ่งมั่นโดยทำให้เห็นผลการดำเนินงานอย่างชัดเจน MOU สี่สิบสาม ปัญหาที่ถูกละเลยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมจากคณะรวมพลังแผ่นดินชี้ให้เห็นว่า MOU สี่สิบสาม และ MOU สี่สิบสี่ เป็นปัญหาสำคัญที่อาจนำไปสู่การสูญเสียดินแดนทั้งบกและทะเลซึ่ง MOU สี่สิบสาม โดยเฉพาะมีระยะเวลาที่อาจทำให้ประเทศไทยตกหลุมพรางในการเจรจาณปัจจุบันมีสองสถานการณ์สำคัญที่ต้องติดตามคือการประชุมผู้นำอาเซียนในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมและรายงานที่ว่าประเทศมาเลเซียเชิญสหรัฐมาร่วมลงนามในสัญญาสันติภาพปฏิญากัวลาลัมเปอร์ซึ่งฝ่ายไทยได้ตั้งเงื่อนไขกับกัมพูชาสี่ข้ออย่างไรก็ตามการลงนามเหล่านี้เป็นเพียงการลดความตึงเครียด ยศชั่วคราวไม่ใช่การแก้ไขปัญหาหลักที่เกี่ยวข้องกับ MOU สี่สิบสาม ซึ่งอาจทำให้ไทยเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดน คำถามที่ครองใจทุกคนทำไมรัฐบาลถึงยังไม่ประกาศยกเลิก MOU สี่สิบสาม กลุ่มรวมพลังแผ่นดินเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีประกาศยกเลิก MOU สี่สิบสาม ภายใน สาม เดือนโดยไม่จำเป็นต้องทำประชามติเพราะเชื่อว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการปกป้องดินแดนประเทศคุณคิดยังไง ยกเลิก MOU สี่สิบสาม คือคำตอบที่เหมาะสมหรือไม่ มาร่วมตอบโต้และแสดงความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชากันเถอะ